คลิปนี้เรามาดูเลื่อยวงเดือน4 นิ้วแบรนด์ Dewalt กันนะครับตัวนี้จะเป็นด้ามจับอยู่ท้ายตัวเครื่องครับ ปุ่ม Safety Switch ก็จะเป็นแบบกดด้วยหัวนิ้วโป้งแบบกดลงนะครับ แล้วก็ไกก็จะเป็นดังรูป ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น DCS 571 18 โวลต์ ความเร็วรอบที่ไม่มีการโหลดอยู่ที่ 4,500 รอบต่อนาทีรองรับใบสูงสุดอยู่ที่ 115 มิลลิเมตรในรูปก็จะเป็น 85 แอมป์นะครับ ก็ตามรูปเลยครับ รูปลักษณ์และดีไซน์ก็จะเป็น เหมือนที่เห็นในคลิปเลยครับ จะมีตัวเกี่ยวไว้เหน็บกับเข็มขัด กรณีที่อยู่ในที่สูง ก็ด้านบนตัวเครื่องก็จะมีมือจับ เพื่อให้ใช้งานได้ 2 มือ เพื่อให้จับได้แน่นขึ้น ซึ่งเราสามารถประคองเครื่องให้อยู่ในแนวการตัดที่ตรงเส้นได้ดี กาดบางใบตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกสีดำแน่นหนาและก็แข็งแรงดีครับ ในส่วนของตัวปรับความลึกตื้นของใบก็จะปลดง่ายครับทำให้สะดวกมากเวลาใช้งาน สามารถที่จะเลือกตั้งความลึกของใบได้ตามที่เราต้องการครับ ในส่วนของปรับองศาใบครับ อันนี้ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 45 องศา เช่นกันครับ สามารถปรับได้ง่ายทำให้ใช้งานได้คล่องตัวขึ้นและอาศัยการบิดเพียงครั้งเดียว การปลดล็อกใบของเครื่องนี้ก็จะเป็นการขันด้วยประแจหกเหลี่ยมครับ โดยที่ประแจหกเหลี่ยมจะอยู่ที่ฐานแบตเตอรี่ครับ เราสามารถถอดแล้วก็ขันใบออก เหมือนเลื่อยวงเดือนปกติทั่วๆไปครับ โดยการกดปุ่มล็อกใบแล้วก็ขันออกด้วยประแจหกเหลี่ยมดังคลิปเลยครับ ครับทีนี้เรามาลองฟังเสียงเครื่องครับว่าจะแรงแค่ไหนครับ ลองฟังเสียงดูแล้วครับ ตอนนี้จะมีความเร็วรอบอยู่ที่ 4,500 รอบต่อนาทีครับ ลองดูเสียงครับ